เฮ้ย เห็นไหม
งวดต้องหันสองแปดคือผู้เดียวแล้วอ่ะ
โอ้ คนหมดบ้านถือผู้เดียว
แม่น
ปะโทปะโทโอ้โอ้โอ้
อันพูดพี่น้อง
โอ้
โอ้
ถือผู้เดียวแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้
คือบทโทรมาแล้วอ่ะ
เออ
โอ
เออ้ โอ้ยบ่โทรมาหาเราเออ
โอ้โทรมาหาเรา
น่ะ
โทรมาหาเราจะฟังรู้เรื่องเหรอพี่น้อง
ได้ โอ้โอ้ยโอ
เออ้ ปะโท
สองแปดตัวเดียวโคโล
เรียกเพิ่นสองแปดพี่น้อง
เออ
แน่นอนมาไปเป็นไร
แล้วบ่ทันได้มาโทรไปแล้วเพิ่นอยู่หนองหานพุ่นน่ะ
บ่
เอออีกสองชั่วโมงค่อยสิมาว่าซั่นบ่ายสอ้งพุ่นน่ะ
โอ อีกสองชั่วโมงเลยสิมา
เออ อันผู้นั้นอีกสองชั่วโมงค่อยสิมา
อืม อืม
ผู้ประสานงานให้
เออผู้ประสานงานให้
ผู้บอกเป็น
ผู้บ่เป็น
อื
เฮาก็บ่ต้องถาผู้บ่เป็นเฮาก็นำเลยอ่าพามาเลยหาพ่อโง้นเลย
ม
เออ
ครับอยู่ที่ครับผมตามพ่อโง้น
อืม
นะครับเนาะอ่าพ่อโง้นเพิ่น
เออ
ว่าเป็นหยังคือบ่โทรมาว่าซั่นงวดที่แล้ว
เออ
มาเป็น
ได้สองแปดตัวเดียว
ที่
เออ
เออเขียนใส่ดินไว้เนี่ย
เฮ้อ
โอ้
นั่นน่ะเห็นล่ะ
ใช่
แม่นเงินจะเหยียบอยู่น่ะ
เห็นล่ะพุ่น
หืม
เห็นล่ะ
สองแปดแล้วเขียนลงหัน
เขียนหัน
เขียนไหมดูเขียนไหมดู
เออเออ
ถือผู้เดียวแล้วว่ะ
เออ
เขียนไหมดู เขียนไหมเขียนตัวไหน เขียนไหม
งวดต้องหันสองแปด
โอ
เออ
ถือผู้เดียวแล้วว่ะ
้ คนหมดบ้านถือผู้เดียว
แม่น
ปะโทปะโทโอ้โอ้โอ้
อัน
พูดพี่น้อง
โอ้
โอ้
ถือผู้เดียวแล้วว่ะ
โอ้ โอ้
คือบทโทรมาแล้วว่ะ
เออ
โอ
เออ้ โอ้ยบ่โทรมาหาเรา
โอ้โทรมาหาเรา
น่ะ
โทรมาหาเราจะฟังรู้เรื่องเหรอพี่น้อง
ได้ โอ้โอ้ยโอ
เออ้
สองแปดตัวเดียวโคโล
ปะโท เรียกเพิ่นสองแปดพี่น้อง
เออ
แน่นอนขนาดนี้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
อืม
เออ เออ โอ้
โอ้
โค้งสุดท้ายได้สองแปดกับสองเก้า
โอ
อืม้ เออ
อ่ะ
โอ้โอ้
อืม
โค้งสุดท้าย
โอ้ ได้หมื่นหนึ่ง
ที่
ได้ร้อยหนึ่ง
เออ
ได้หมื่นหนึ่ง
เออหมื่นหนึ่ง้
โอ
อืมโอ้ได้ตั้งหมื่นหนึ่งงวดที่แล้วสองแปดตัวเดียวเอาแขนเลยื
อ่า อ ม
เออ ว่าใจเนาะ
อืม
หมู่เดียวกัน เออ
อืม อืม
เออ
กันถามว่ามานำกันว่า
โอ้มานำกันบ่ติ
เออ
มันน่าแปลกบ่พ่อใหญ่
แม่นเพิ่นน่ะมีแค่สามคนนี่ว่านะ
เออ
อ่าโอ้โอ้
อืมอืม
เอาพี่น้อง
อ่ะ บัดนี้วันนี้
หัวว่าหันถือผู้เดียว
เออถือผู้เดียวเพราะว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นไปได้มาจากภูมิหน้าเพิ่น
เออ
หือ
ภูมิหน้าเพิ่น
เออ
ที่
เออเพิ่นได้มาจากภูมิหน้า
โอ้
เพิ่นก็เลยได้ผู้เดียว
เออ
ปะโท
อืมมื้อนี้ เฮาสิมาถามว่าพ่อโง้นได้ตัวไหน
อืม
เออ
ต้องเตรียมปากกาพร้อมๆบ่ทันบ่ได้
บ่ได้เด้อพี่น้อง
เป็นเลย ที่วางสั่น
เตรียม เพราะมันเตรียมได้แล้วแล้วเขียนเลยน่ะนะแล้วโรยบอรี่ไล่เลยพี่น้อง
เออ
อื
อืม
ม
เขียนแล้วแล้วนั่นเลยเขียนเลย
โอ้ส่วนมากภูมิหน้าจะให้
เออมีแต่ภูมิหน้าให้เพิ่น
โอ้ ฝันจังสิบ่
เพิ่นเพิ่นฝันแน่
เพิ่นฝัน
เออ
เพิ่นฝัน
เป็นคนฝันแม่น
โอ้
เออ
แล้วสี่อยู่พุ่มหน้าเราเหมือนพี่น้อง
อืมอืม โอ้ภูมิหน้าให้บ่พ่อใหญ่
แม่น
อืม
โอ้ สองแปดตีว่าหันตี ได้แขนแขนผู้เดียว
เอาคนเดียวเลยเราคนเจ้าก็มาเรา
โอ้ หึ
เอาละพี่น้องเอาแล้ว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 
นี่ยังล่ะ นี่ยังล่ะ
เขียนเลยพี่น้อง
หึ
เขียนเลยเขียนเลย เอาละเบิ้งพี่น้องฟังเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
หึ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เบิ้งเขียนน้ำไผ่นั่งคนนั่งคนแล้วอะ
นั่งก่อน เอาครับพี่ครับ
โอ้
คือพ่อโง้นนี่อ่าเพิ่นอธิบายเฮาเฮากับบ่รู้เรื่อง
แม่น
นะครับต้องอาศัยเขียนอย่างเดียว
อืม
อ่าก็ได้แน่บ่ได้แน่
อืม
เอามาเดี๋ยวครับพี่ครับผม อืม อืม โอ้
อืม
อืม อืม
มาเบิ่งมาเบิ่งแล้วป่ะ
อืมอืมอืม นี่ฮะ เป็นไง หึ
โอ้
โอ้เลขฝัน เนี่ย เออ เออโอ้อืม
อืม
อืมเออ
อืม
เออ โอ้เออ เออเออ
อืม
คืออันนี้นอนฝัน อันนี้ฝันเอออันนี้ผีพุ่มให้
อืม
เอออืม
โอ้
อ่าตัวนี้คือฝันนี่ตัวเดียวเลยนี่
หึ
ตัวเดียวฝันเลยหกสี่เอาเก้าสี่นี่
เก้าสี่ขึ้นลงเอา
บาดนี้ผีพุ่มให้คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ
เออื
ม
เออ
อืม
ตรงกันกับความฝันคือหกสี่เก้าสี่
อืม
เอาหัวขึ้นหัวลง
โอ้
มันเป็นตัวเดียวกัน เออ
โอ้
เออ
ทั้งหมดทั้งหมดสามตัวเด็สามตัวบ่ให้สามตัวบ่ให้
โอ้สามตัวบ่มี บ่มีบ่ได้เออเอาสองตัว
เอาสองตัวมันถึกแล้วว่ะ
อืม อืม
อืม
สองตัวมันถึกแล้วว่ะ
อันนี้คือลายมือพ่อโง้นนะครับเด้อที่ครับผมอืมเออ
อ
เออื
ม
อืม
อืม
สองสอง เน้นที่สองสองไปหน่อย
อืม
ฮะ
สองสี่ สอง นี่ชุดสามตัวพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้สองสี่สองเลขหาบ
หึ
สองสี่สอง
อืมสองสี่สองเลขหาบ อืม
สองสี่สองคนนะพี่น้อง เอฟซี
เออ อ่าสองสองหันบน
อืม
บนล่างโอ
บนล่าง้
อืมสู้นี้บนล่าง
เน้นอยู่ที่สองสองครับพี่น้อง
อืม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  อืม
อื
อืม
ม
ล่าง
อืมอืมโอ้นี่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 สองสองตัวนี่ฝัน
ล่าง
หกสี่นี่เก้าสิบเป็นเก้าสี่ได้แล้วว่า
เออ
โอ
เออ้เราฝัน เออ
อืม
เออ
โอ้ โอ้
เออ
อ่ะ
ตัวเน้นๆเขาเพิ่นคือสองสอง
เออ
อืม
สามตัวกับสองสี่สอง
สามสองสี่สองเดี๋ยวสี่เขียนไว้ให้ชัดเจนอีกแค่หนึ่งเนาะครับเนาะ
อืม
เมียน
อ่าอันนี้คือพ่อโง้นเพิ่นเขียนให้พิจารณาเบิ่ง
อืม อืม
อืม
โอ้
อืม
หึ
เบิ่งเบิ่งแล้วอ่ะ
หึ
โอ
สิมีหอด้สี่ตัวหมดแล้วอ่ะ
โอ้
เอาสอง
สองหกสี่สองสองสี่เออ
คนว่าหลักร้อยให้เอาสองใส่
เออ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 โอเคเลยครับเอฟซีครับผม
หลักร้อยให้เอาสองใส่
เดี๋ยวเขียนให้พิจารณามึงคักๆก่อนคือ
ร้อยให้เอาสองใส่ว่า
อืม
โอ้โหโหโห
สองสี่สอง
อืม
อืมเอาสองตัวนี้ไว้ซ้ำมีก่อน คือตัวนี้เน้นที่สุดคือเอ๊ะอืมแต่ตัวนี้คืออืมเออกลับหัวเออโอ้ให้กลับไว้
อืม
โอ้อืม
อืม
โอ้เออเอาตัวเน้นๆคือตัวนี้ เนี่ยโอเคโอ้ได้แล้วครับพี่ครับผม
สองสี่สองและหกสี่พี่น้อง
อืม
หาลูกซื้อหาลูกซื้อ แล้วซื้ออะไร โอ้ยอย่าเสียอย่าเสีย
เออ
ถือว่าได้เขาท่านว่า
ไปยัง
เอาคนเห็น
นี่
เออ
โอ้
เขาหมดจักเป็นบาทแล้วอ่ะ
โอ้ คนหัวจักเมืองบ้านบ่ได้ก็ท่านว่าครับสิครับ โอ้ โอ้
ถือว่าได้แล้วป่ะไปไปได้แล้วไป
บ่เป็นหยังเขาสั่นว่าครับอีซี่ครับผม
คนหูจักเป็นบาท
คนหัวจักเบิดบ้านก็เลยถือบ่ได้
คนรอดสิ
คนรอ
คือคัน
เดี๋ยวมันสิอัน
โอ้
เออ
บ่เห็นได้
โอ้น่ะหัวจักเบิด หมดแถวๆหัวจักเราเบิดผู้เดียว
หมดโค้งเลย
เออ อืม
เรา
เออบ่ได้ท่านว่าปิดตา โอ้ ปิดตาไม่เห็น โอ้
ไปไปได้แล้ว
โอ้คนว่าได้แล้วก็เฝ้าไปท่านว่าตัวนี้แล้วท่านว่า ห้ามพูดดังเดี๋ยว คนจะได้ยิน
โอ้ไปไปยืนญี่ปุ่นดู ท่าน เออ
เอา
ไป ให้ให้ผู้ถือ เอา
บ่เราบ่เขาเองว่ะ
อืมมามามา อย่าไปเออ เอามา เออ เออนั่น ตัวตัว
อืมตัวเน้นๆตัวเน้นๆนั่นคนที่ไว้ให้ละอืมคือกันว่าท่านว่า
ตัวไหนก็
โอ้
อืม
ตัวไหนตัวไหนพ่อ โอ้ตัวนั้นบ่
สองสอง
โอ้
ถ้าจะซื้อสองตัวถ้าจะสามตัวคือจะเป็นชุดสองสี่สอง
อืม
เออ
หกสี่เก้าสี่
หกสี่เก้าสี่พร้อม
อืม
โอ้
โอ้เก่งอยู่เลยแอดแต่ใดพี่น้อง
แต่ว่า ผีพุ่มบอกมาตัวไหน
สองสี่สอง
สองสี่สอง อืม
อ่าแล้วก็อัน ยังข้างล่างหันตัวแถวแถวข้างล่าง
หกสี่
หกสี่นั่นละตัวนอนฝันตัวฝันได้
โอ้ ตัวฟันหกสี่
เออ
ตัวพุ่มไหมากคือสองสอง
แม่น
อย่าปากดังอย่าปากดังแล้วมั้ยอย่ายกขึ้นแล้วมั้ย
อืม อืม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 โอ้พี่น้องเอ้ย คนรอว่าฉัน
คนรอดทั่วประเทศ
อ่าอ่า
บ่ได้คนที่หูจักเดี๋ยวมันอั้นมาสั่นว่า
แต่ว่าสองสองเพิ่นได้กันไว้สามสี่บ่
แม่น
แมนสองสี่สามสี่
โอ้
สองสี่สามสี่สี่หก
โอ
อื้มตัวฝันมันคือสี่หกหกสี่
น่ะ
อืมตัวคนฝัน
แต่ว่าถ้าอยากได้สามตัวเอาสองมาใส่บ่
แม่น
สองสี่สอง
เออสองสี่สอง
สองหกสี่จังสี่บ่
แม่น
ป้าดโธ่
เออ
โอ
อืม้ อืม
เอาพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง เอฟ ซี
แคปหน้าจอเอาเด้อ ของพ่อ
ของพ่อโง้น
พ่อ พ่อพ่อโง้นพี่น้อง
พ่อโง้นต้องเฮาก็ต้องอธิบายเพราะว่าเพิ่นเว้าบ่ได้เนาะครับเนาะ
อ่า อ่า อื
อืม
ม
เพิ่นก็เลยว่าบ่อยากให้คนฮู้
โอ
แม่น
เพราะว่าเลขตัวนี้ออกไปปุ๊บ
้
อย่าปากอย่าปากแล้วว่าอย่าปาก
ดังเลยว่าซั่นว่า
โอ
อืม้ อืมอย่าปากแห้งว่าซั่น
อืมอืม
ปากแห้งแล้วว่า
ว่าเพิ่นว่าอืม
อืม อ
มันจะอั้นแล้วว่าครับพี่น้อืง
มเอาพี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี อ่าฝากไปให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าปากดังแล้วว่า
เนาะสำหรับ พ่อโง้นเนาะ
ครับผม
เลขสองสอง
ก็ติดตามเจอนี่บ่ธรรมดาดิ
โอ
โอ้ยหาตัว้ยากเลยพี่น้อง
หาตัวยากคือยังนี่ดิ
อ่า อืม
เพราะว่าเราไปใส่เราบ่บอกคน
เออ
ที่
เราไปเราไปเลยพี่น้อง
เออเราบ่เห็นผู้ใดดิเออผู้ใดบ่เห็นเราได้คันเราไปนี่
โอ้ อืม
เราแบบแบบบดเอาแ
โอ้ ไป
อ่ะ
คปมาจอไปเด้อครับอยู่
ครับผมครับ
เอาแค
ซี่ครับผม
ผมเนาะ
ปหน้าจอครับพี่น้องเอฟซีครับ
ขอให้เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม
ครับผม ครับโชคมาลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่